กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ประจำวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้มาตามสัญญานะครับ ผมมีนัดที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของหมอดู อี ที คำทำนายสถานโลก และ มีคำถามถึงหลวงอาสุวิทย์อิสระนะครับผม ก็ ก่อนที่จะไปถึงหมอดูอีทีและหลวงอาสุวิทย์อิสระนะครับ วันนี้ก็มีข่าวทั่วไปทางด้านบ้านเมืองและข่าวเกี่ยวกับพุทธศาสนามารายงานตามสไตล์ของ Ai Channel ทุกวันเช่นเดิมนะครับ ข่าวทางด้านบ้านเมืองตอนนี้ก็หนีไม่พ้นการรับไม่รับร่างรัฐธรรมนูญโดยกลุ่มนักศึกษานะครับที่ไปเคลื่อนไหวกันอยู่ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเพื่อช่วยเพื่อนของเขาซึ่งติดคุกอยู่นะครับคุณโรมรังสีมันประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับเรื่องของกลุ่มนปชที่ไปจี้ที่เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่อง จี ที สองร้อย ว่ามีการทุจริตหรือเปล่านะครับเรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับที่ได้ออกมาจี้ให้ ดี เอส ไอ ทำตามหน้าที่และพูดถึงการทำหน้าที่ของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับนอกจากนั้นก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องดาราชายทำพิธีแต่งงานกับผู้ชายด้วยกันมีเรื่องของดาราผู้หญิงเป็นเพื่อนกันและจับคู่กันทำธุรกิจและสุดท้ายก็มีปัญหากันนะครับและก็ต่อด้วยเรื่องของฟุตบอลยูโรนะครับตอนนี้กำลังฮิตกำลังฮอตก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของทางบ้านเมืองซึ่ง Ai Channel จะไม่ยุ่งกับทางการเมืองและข่าวลักษณะอย่างนี้นะครับ เรื่องที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาตอนนี้ก็ซาลงแล้วแต่ก็ยังมีอยู่ก็คือการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเอ่อ World Peace Valley ที่โคราชนะครับก็ทำให้ ถึงต้องใช้คำว่าต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่นำเสนอภาพข่าวทำให้สาธุชนทั่วไปได้เห็นว่าวัดพระธรรมกายไปสร้างที่รองรับการปฏิบัติธรรมไว้อย่างยิ่งใหญ่และดูดีเพื่อรองรับการปฏิบัติธรรมของสาธุชนทั้งประเทศไทยและทั่วโลกนะครับและสุดท้ายก็จะเหมือนกับช่วยโฆษณาให้กับวัดพระธรรมกายเพราะ วัดพระธรรมกายสร้างอะไรก็จะมีแต่โปร่งใสตรงไปตรงมาและเปิดเผยนะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกคนที่นำเสนอข่าวนี้นะครับนอกจากนั้นก็มีข่าวของวัดพระธรรมกายเชิญชวนสาธุชนให้มาร่วมหล่อเทียนพรรษาเนื่องในโอกาสที่จะเข้าพรรษาในช่วงนี้เพื่อถวายให้กับทุกวัดไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยหรือประเทศเนปาลนะครับก็ติดตามข่าวกันดูนะครับวันนี้ Ai Channel จะขอนำเสนอเกี่ยวกับข่าวของหมอดูอีทีซึ่งออกมาสัก สองสาม วันแล้วแล้วก็สะท้านไปทั้งแผ่นดินไทยนะครับคิดว่าหลายคนหรือทุกคนด้วยซ้ำไปที่มี ช่องทางที่จะอ่านจากโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกนี้ก็น่าจะรู้กันไปแล้วตั้งแต่ตอนที่หนึ่งตอนที่สองมาวันนี้คือตอนที่สามนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ตอนที่สามนะครับก็จะทำนายทำนองว่าผู้ที่มีความอกตัญญูหรือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรพีก็จะมีจุดจบมีเคราะห์กรรมใหญ่หลวงนะครับมีชะตาชีวิตบั้นปลายที่เลวร้ายสุดๆประมาณนี้นะครับใครจะเป็นผู้ทรพีผู้อกตัญญูก็ไปคิดกันเอาเองนะครับส่วนเรื่องโดยที่หมอดูอีทีใช้คำว่า he will come down นะครับอันนี้ผมก็อ่านตามที่ส่งกันมานะครับเรื่องที่สองก็คือ กล่าวถึงหลวงพ่อธรรมชโยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้หมอดูอีทีเมื่อได้ยินชื่อและเห็นภาพหลวงพ่อธรรมชโยนะครับก็จะมีน้ำตาคลอและพูดว่าหลวงพ่อรูปนี้เป็นพระที่มีคุณธรรมสูงเป็นพระที่มีบารมีสูงมากและจะขยายพุทธศาสนาออกไปทั่วทั่วโลกทั่วจักรวาลประมาณนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่หมอดูอีทีได้พูดถึงมาในตอนหนึ่งหรือตอนสองผมไม่แน่ใจทีนี้พอมาตอนที่สามนี่หมอดูอีทีบอกว่าหลวงพ่อกำลัง โดนข้อหา black money นะครับก็ก็ตรงนะครับก็คือรับของโจรนะครับและ ตรงนี้ฟังให้ดีนะครับ black magic หมอดูอีทีบอกว่า black magic หมายถึงมนต์ดำขั้นสูง แต่มนต์ดำเหล่านี้จะไม่สามารถทำอะไรหลวงพ่อธรรมชโยได้และท้ายที่สุดสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ก็จะถูกตีกลับไปยังผู้ที่กระทำ Black Magic นะครับก็คือไสยเวทหรือไสยศาสตร์ประมาณนี้แต่เป็นขั้นสูงหลวงพ่อธรรมชโยถูกคนใช้ Black Magic นะครับใครจะทำยังไงแบบไหนและหมอดูอีทียังได้บอกว่า ผู้ต่อไปจะมีผู้มีบุญและผู้ที่มีความยุติธรรมได้มาช่วยทำให้เรื่องนี้เกิดความกระจ่างทำให้สังคมโดยรวมเข้าใจในการทำงานของหลวงพ่อธรรมชโยและวัดพระธรรมกายจะทำให้สังคมทั้งหมดนะครับเข้าใจการทำงานของหลวงพ่อธรรมชโยไม่ใช่เข้าใจผิดอยู่อย่างทุกวันนี้และหมอดูอีทีก็ยังได้บอกว่าผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเป็นใครซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ไปติดต่อกับหมอดูอีทีแต่ที่ผมติดใจและไม่สบายใจอย่างยิ่งก็คือเกี่ยวกับกรณีว่า Black Magic ว่าเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอใช้ไสยเวทขั้นสูงจะเป็นของประเทศไหนของเขมรของแขกของพม่าหรือยังไง ก็ติดตามกันต่อไปนะครับนี่คือคำทำนายสถานโลกของหมอดูอีทีซึ่งตอนนี้ก็กระจายไปในโซเชียลรู้กันไปทั้งหมดแล้วครับทั้งฝ่ายที่เป็นลูกพระธรรมคนที่มีใจเป็นธรรมและฝ่ายซึ่ง เตรียมที่จะเขาเรียกเฮถ้าวัดพระธรรมกายล่มสลายไปได้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับส่วนต่อไปก็เป็นช่วงที่ผมมีคำถามที่จะมาถามหลวงอาสุวิทย์อิสระนะครับขอกราบนมัสการด้วยความเคารพนะครับก็มีคำถามซึ่งสังคมอยากจะทราบอยากจะถามแฟนๆ Ai Channel ก็ส่งคำถามมาที่ผมว่าช่วยถามหน่อยทีนี้ผมเป็นคนกลางผมก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่ใจผมลึกๆก็คิดว่าสิ่งที่เขามาให้ถามเนี่ยผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าเป็นสิ่งที่หลวงอาได้กระทำจริงๆผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการตัดต่อภาพหรือใส่ร้ายกันมากกว่าแต่จะจริงจะเท็จประการใดก็ขอถามหลวงอาเอ่อให้กระจ่างดีกว่านะครับอย่าให้สังคมหรือคนที่เขาคาใจตรงนี้เอ่อเก็บไว้เป็นคำถามต่อไปนะครับหลวงอาครับผม คำถามเนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบสิบคำถามนะครับแต่วันนี้ผมจะขอถามแค่สามข้อหลักๆนะครับอาจจะมีข้อย่อยด้วยก็ขอกราบนมัสการหลวงอาด้วยความเคารพอยากจะให้ตอบผ่านทางไหนก็ได้นะครับเพราะเป็นสิ่งที่สังคมอยากจะรู้จริงๆนะครับคำถามแรกนะครับหลวงอาครับ ก่อนหน้านี้หลวงอาเอ่อตามข่าวหนังสือพิมพ์และทุกคนรับทราบกันดีนะครับว่าหลวงอาเอ่อไปนำม็อบอยู่ที่แจ้งวัฒนะจนเอ่อมีฉายานะครับว่าราชสีห์แห่งแจ้งวัฒนะนะครับซึ่งเป็นฉายาที่คนเขาตั้งให้แล้วรู้สึกว่าหลวงอาก็จะรู้สึกพึงพอใจกับฉายานี้คำถามถามว่า ถ้าย้อนเวลาไปได้ หลวงอายังจะทำแบบเดิมหรือไม่ครับ เกี่ยวกับแจ้งวัฒนะนะครับ คำถามที่สอง มีภาพถ่ายที่หลุดออกมาจากโซเชียลจริงเท็จประการใดผมไม่ทราบจริงๆแต่เห็นภาพที่หลวงอากำลังนั่งไม่แน่ใจว่าทำกับข้าวหรือผัดหรือทำอะไรสักอย่างนะครับอยู่หน้าเตา คนก็ก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่เป็นภาพจริงหรือภาพตัดต่อนะครับผมก็เลยมาถามให้วันนี้เป็นคำถามที่สองนะครับว่า ภาพที่เห็นหลวงอากำลังทำกับข้าว หรือ ผัดอะไรสักอย่างในกระทะ เป็นภาพจริงหรือภาพตัดต่อครับหลวงอานะครับคำถามที่สามนะครับคำถามที่สามประจำวันนี้นะครับ มีภาพทางโซเชียลเช่นกันตอนนี้กระจายว่อนไปหมดนะครับผมไม่แน่ใจว่าออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นภาพที่หลวงอาสุวิทย์อิสระกำลัง ทำวัตถุมงคล ซึ่งด้านหลังของวัตถุมงคลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่คนไทยเทิดทูนและเคารพนะครับ และหลวงอามีภาพที่กำลังนอนให้เลือดและมีภาพเลือดสดๆนะครับหลวงอากำลังใช้เลือดสดๆทาตรงวัตถุมงคลนั้น คำถามถามว่า หนึ่ง เป็นภาพจริงหรือภาพตัดต่อครับหลวงอา คำถามที่สองถามว่า ถ้าเป็นภาพจริง ทำไมต้องใช้เลือดสดๆในการทำวัตถุมงคล ทำไมต้องใช้เลือดสดๆในการทำวัตถุมงคล เพื่ออะไรครับ ก็เป็นสามคำถามที่สังคมฝากมาให้ผมถามหลวงอาสุวิทย์อิสระด้วยความเคารพนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคำถามที่สังคมอยากได้คำตอบนะครับ วันนี้ Ai Channel ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางและมาถามคำถามต่อหลวงอาสุวิทย์อิสระแล้วนะครับ ก็ขอกราบนมัสการหลวงอาสุวิทย์อิสระด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ และ Ai Channel ประจำวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ